ครับครับสวัสดี เอฟ ซี งามๆนะครับก็ พบกันอีกครั้งนะครับนำมาแจ้งข่าวสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องปันปันมีเฮ Channel นะครับนำ ข้อมูลมาแบ่งปันกันนะครับก็ เป็นที่รู้กันทราบกันแล้วนะครับว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลจะเว้นไว้สองงวดนะครับ ก็นำสถิติของเสือตกถังนะครับมาเทียบกับ งวดที่ หนึ่งเมษาและ สิบหกเมษา แล้ว เอางวดวันที่ สอง นะครับพฤษภานะครับเอางวดของวันที่หนึ่งเมษาเป็นออกวันที่ สองพฤษภานะครับแต่ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ชุดที่เป็นเดือนพฤษภาไม่มีนะครับวันที่สองนะครับก็เป็น นโยบายของ รัฐบาลของรัฐนะครับได้มาออกข่าวแล้วก็ชี้แจงฟันธงแน่นอนนะครับว่า เลขของ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งเมษาแล้วก็สิบหกเมษายนนะครับเลื่อนเป็นวันที่ สองพฤษภานะครับแต่ จะไม่มี ฉลากจำหน่ายอีกนะครับแต่มีเป็นของเดือน เมษาวันที่หนึ่งนะครับขายจนให้หมดนะครับจะไม่พิมพ์ออกมานะครับในงวดวันที่สิบหกเมษากับ สองพฤษภาไม่มีขายนะครับแต่จะเป็นของเก่าของงวดวันที่หนึ่งเมษาขายนะครับ แล้วนำงวดวันที่หนึ่งเมษานี้ไปออกเป็น วันที่ สองพฤษภานะครับ ยังสถานการณ์ยัง ไม่ ค่อยชัดเจนนะครับแต่ รอดูติดตามข่าวช่องไทยรัฐทีวีหรือทางโลกออนไลน์หลายๆทางช่องทางนะครับก็ คนที่ติดตามข่าวก็น่าจะรู้กันแล้วสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ติดตามข่าวหรือ ยังไม่รู้ก็ จะมีช่องหวยแต่ละช่องที่เขาจะ นำมา แจ้งข่าวให้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก็ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับ ทีมงานช่องปันปันมี Channel นะครับนำข้อมูล ทุกข่าว เกี่ยวกับหวยมาเสนอกันนะครับก็เป็นแนวทางบอกเล่ากล่าวขานกันในบรรดา ศาสตร์แห่งตัวเลขก็ หากท่านมีเลขในใจแล้วก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้เอาไว้ลุ้นกันในวันที่สองพฤษภากันนะครับ สำหรับงวดนี้ก็จะมี เราก็ยัง หาข้อมูลดีๆมานำมาเสนอมาฝากกันเรื่อยๆจนถึงวัน หวยออกนะครับจนกองฉลากเขาจะประกาศเป็นวันหวยออกนั่นแหละครับก็จะมีข้อมูลหลายๆข้อมูลหลายๆสำนักหลายๆชมรม บรรดาศาสตร์แห่งตัวเลขหรือ เอฟ ซี ที่ ติดตามอยู่นะครับก็คนที่ซื้อไว้แล้วก็เก็บไว้ได้นะครับของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็เก็บไว้เอาไว้ดูวันหวยออกวันที่สองนะครับ เรามาดูสถิติของเสือตกถัง พลังเงินดีนะครับอันนี้เป็นงวดวันที่สิบหกเมษายนถ้ามัน ไม่เคลื่อนย้ายอะไรมันก็จะเป็นตามนี้นะครับที่เป็น หนังสือนิตยสารของเสือตกถังพลังเงินดีมานะครับ สิบหกเมษายนให้เด่นห้านะครับเด่นห้ารองหกนะครับ ก็มีหก แปด หก ห้านะครับก็เอามาดูให้ เอฟ ซี ที่ ดูเทียบเลขกันนะครับว่า มันเลื่อนไปแล้ว หรือมันจะ กลับมาออก เลขที่เขากำหนดให้หรือพวก ที่เป็นอาจารย์สำนักดังๆให้มา หรืออาจารย์ท่าน อาจารย์ ที่ให้เลขแม่นๆมาจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับจะเปลี่ยนตัวเลขให้นะครับให้มาเสี่ยงโชคกันอีกนะครับ ก็ ดูเป็นแนวทางดูเป็นความบันเทิงวิเคราะห์กันไปนะครับว่า ใน สองพฤษภานี้ ในบรรดา อาจารย์ ดังๆทั้งหลายจะเปลี่ยนตัวเลขให้ไหมนะครับเรามาดูของงวดวันที่ สองพฤษภานะครับ สองพฤษภาเสือตกถังให้อะไรนะครับก็คือเด่นสองรองศูนย์นะครับ ชุดสามตัวก็มี สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก แล้วก็มีเจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง หก เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง แปด สาม หก แปด สาม หก สี่นะครับชุดสองตัวสามตัวก็สอง สี่ สอง ศูนย์ นะครับ แล้วก็มี สอง หก ศูนย์ หก หก แปด สอง แปด สาม สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ นะครับก็หก สอง หก สี่ ห้า สี่นะครับก็ คงดูติดตามข่าวแล้วนะครับก็เขาก็อธิบายให้แล้วนะครับของไทยรัฐทีวีนะครับว่า หรือข่าวช่องวันนะครับก็ประกาศข่าวออกมาแล้วนะครับว่ากองสลากนั้นเลื่อนไปแล้วนะครับก็จะไม่พิมพ์ฉลากออกมาเพิ่มนะครับ ในสองงวดจะไม่มีขายนะครับแต่เป็นฉลากของเก่าของหนึ่งเมษาขายนะครับเพียงแต่เปลี่ยนวันออกนะครับ ก็ ถ้าใครไปซื้อ ฉลากของเดือนเมษา หรือเดือนพฤษภานะครับก็จะเป็นของปลอมนะครับก็ยังเป็นของหนึ่งเมษาอยู่นะครับแต่เปลี่ยนวันออกจะไม่พิมพ์ของใหม่ออกมานะครับ ก็มาแจ้งข่าวกัน เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รีเฟรชมาถามนะครับ แล้วก็จะมีเลขของ รอดูข้อมูลที่ บรรดาอาจารย์ทั้งหลายเขาจะส่งมาให้แอดมินลงนะครับว่า เขาจะคิดขูด คิด สูตรใหม่ขึ้นมาหรือจะเปลี่ยนสูตรหรือจะเปลี่ยนตัวเลขหรือจะให้มาเป็นตัวเลขตัวเดิมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขตัวเดิมนะครับแต่ยังไม่ออกนะครับก็จะนำมาเสนอกันนะครับ เลขที่มาให้เขาให้มาแล้วนะครับแต่ยังไม่ออกนี่ก็ถือว่า ยังไม่ถึงวันออกนะครับก็จะนำมาเสนอกันอันนี้เอามาดูล่วงหน้ากันนะว่า เลขของเสือตกถังพลังเงินดีนี้ทำไมออกมาไว อันนี้มันเป็นหนังสือนะครับเป็นหนังสือเป็นเล่มนะครับ ที่ทำนายที่เขียนไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับเป็น ฉบับละหนึ่งปีนะครับที่เขา ทำนายไว้นะครับของ ที่เขา ล็อกไว้แล้วนะครับของสลับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับก็ เลขออกวันที่สองพฤษภาก็จะมีเลขอของอาจารย์ที่ ให้มาแล้วนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันเรื่อยๆนะครับ จนกว่าถึงวันหวยออกนะครับก็มาแจ้งข่าวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ยังไม่รู้ข่าวนะครับก็ ฝากไว้เป็นแนวทางกันนะครับก็ ช่วงนี้ก็ ทำงานก็ไม่มีงานทำก็ อยู่บ้านนะครับก็ หางานพิเศษทำนะครับ ก็ เก็บเงินไว้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอซื้อทีเดียวเลยในวันที่สองพฤษภา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหากมีข่าวสารดีๆก็จะนำมาเสนอกันทุกวันนะครับก็คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ